รถไมล์วิ่งน้อยสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาประหยัดประหยัดแนะนำคันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Suzuki Ciaz หนึ่งจุดสอง จี แอล นะ บอกได้เลยว่ารถสวยเกรด A แน่นอนค่ะ คุณจะได้รถสวยรถคุ้มค่าไปใช้งานแน่นอนสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ รายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเก๋จะพาทุกท่านไปชมในส่วนของตัวรถกันนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะเก๋มีรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดนะคะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้แนะนำคันนี้เลยนะ เจ้า Suzuki Ciaz นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง จี แอล นะ ราคาพิเศษมากๆ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะ รถไม่วิ่งน้อยด้วยค่ะ วิ่งไปแค่ สามหมื่น เองนะคะ ผ่อนสบายๆแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเก๋จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ
พาทุกท่านนะคะไปชมในส่วนของรายละเอียดตัวรถกันนะคะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยคุ้มเดิมแน่นอนค่ะ เราไปชมกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของตัวรถนะคะ ไฟคันนี้นะโคมไฟได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ บอกได้เลยว่าสวยจริงๆค่ะ รถตัวจริงสวยมากกระจังหน้าเป็นแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆโลโก้ซูซูกินะคะ ยังอยู่ครบๆเลยนะ ไฟสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินใดๆเลยนะคะ ส่วนด้านล่างนะได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ และก็มีชุดแต่งแบบนี้เลย สวยๆเท่ๆออกแนวสปอร์ตสปอร์ตเลยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนนะคะ ไม่มีร่องรอยการชนใดๆเลยนะ ทุกอย่างยังสวยเดิมแน่นอนค่ะ ส่วนด้านหน้านะคะ กระโปรงของรถนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบุ๋มใดๆเลยนะคะ ยังสวยเดิมทุกอย่างเลยนะ นี่เลยสันๆคมๆแบบนี้นะคะ รถสวยเดิมแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูตรงล้อกันนะ ล้อนะคะได้เป็นล้อล้อแม็กเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าซูซูกินะเป็นขอบ สิบห้า นะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยังสวยยังแบบใช้งานได้เยอะๆเลยนะ ซุ้มล้อด้านในก็ยังสวยๆนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ไฟเลี้ยวเราได้ด้านข้างตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ กระจกมองข้างนะคะ นะคะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะ สีเทาดำสวยๆแบบนี้เลย กระจกของรถนะคะ เป็นกระจกเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะ มีสติกเกอร์บ่งบอกตรงนี้นะคะ คือก็คือเป็นกระจกเดิมจากโรงงานซูซูกิเลยนะคะ จะมีอยู่ทุกบานเลยนะสำหรับเจ้าตัวสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อด้านในนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ แผงข้างประตูตรงนี้นะ เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะคะ สลับกับตกแต่งกับสีออกแนวโครเมียมนะคะ สวยๆ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย แล้วก็ตัวจับมือจับนะคะ เป็นสีดำ ตัวปรับกระจกเป็นสีดำนะคะ เป็นไฟฟ้า มีที่วางแก้วให้นะ ด้านล่างตรงนี้ที่วางแก้ววางขวดน้ำได้ แล้วก็มีชุดลำโพงให้นะคะ ส่วนซอกหน้าตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนด้านในของเบาะนะคะ เบาะตรงนี้บอกได้เลยว่าเบาะใหม่มากๆเลย เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ พรีเมียมมากๆ เบาะใหม่ๆแบบนี้เลยนะ ด้านล่างนะคะ เป็นตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ นี่เลยทุกอย่างนะคะ สวยเดิมมากเลยสำหรับรถคันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เดิมๆแบบนี้นะ แล้วก็ตัวแผ่นเพจยังอยู่ครบๆนะคะ แผ่นเพจไม่มีร่องรอยการแกะเกาใดๆเลย ซอกเสาบีนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยโดนขันโดนไขมาแน่นอนค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ สลับกับสีโครเมียมแบบนี้สวยๆ ตกแต่งมาแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตัวมือจับเป็นสีดำ ตัวเปิดกระจกเป็นไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วให้ มีชุดลำโพงมาพร้อมเลยนะ ห้องผู้โดยสารถือว่ากว้างขวางมากเลยนะคะ นี่เลย ได้เบาะเป็นแบบสองหมอนนะคะ แต่เบาะใหม่มากๆเลยนะสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะคะด้านล่างตรงนี้ได้แผ่นรองมาด้วยนะคะ สวยๆ ใหม่ๆ เดิมๆเลยนะคะ แล้วก็ส่วนคอนโซลกลางตรงนี้นะ สามารถวางแก้วน้ำเป็นที่พักแขนได้ด้วยนะคะ คอนโซลด้านหลังนะวางของได้เยอะเลย แล้วก็กระจกด้านหลังนะคะ เรามีเอ่อไล่ฝ้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อด้านหลังของตัวรถนะคะ มาดูกันที่ด้านหลังของตัวรถนะคะ ด้านหลังของรถนะ บอกได้เลยว่ารถสวยมากๆเลยค่ะ จะตกแต่งออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนะคะ ของเซียสคันนี้นะ เราไปดูกันที่ไฟเลยนะ ไฟจะได้เป็น two-tone แบบนี้นะคะ ได้หลอด แอล อี ดี นะคะ สวยๆแบบนี้เลย โลโก้ Suzuki นะคะ ยังอยู่ครบๆนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอ่อ เป็นรุ่นเซียสนะคะ ป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลย เรามีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะ คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะคะ นี่เลยรถสวยเดิมมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจนะ สามารถทักสอบถามเก๋มาได้นะคะสำหรับเจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ เดี๋ยวเก๋พาทุกท่านนะไปชมในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างมากเลย ด้านนี้นะคานตรงๆแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ รถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าเซียสคันนี้นะคะ ห้องเก็บสัมภาระตรงนี้กว้างมากเลย เดี๋ยวถือว่ารถสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ แล้วน็อตข้างบนตรงนี้ไม่เคยขยับเขยื้อนเลย ซีลซิลิโคนด้านหลังตรงนี้นะ ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ทุกอย่างสวยเดิมแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนกับราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ กับรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ จดปี ยี่สิบ นะ ราคาพิเศษพิเศษแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ หรือมีปัญหาตรงไหนสอบถามเก๋ได้นะคะ เก๋ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยนะ มาชมกันต่อห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อนะคะ ประตูฝั่งด้านนี้นะก็เป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตกแต่งออกแนวสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้มือจับเป็นสีดำตัวปรับกระจกเป็นไฟฟ้า มีชุดลำโพงมีที่วางแก้วให้เช่นกันนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลย เจ้าเซียสคันนี้สวยมากๆค่ะ สวยเดิมทุกอย่างเลยนะ ซื้อรถกับทางเพชรยนต์นะคะ รับประกันได้เลยว่ารถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ ชมกันต่อนะคะในส่วนของห้องคนขับกันนะคะ ห้องคนขับนะแผงข้างประตู เป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำเช่นกันนะคะ มือจับเป็นสีดำตัวปรับกระจกต่างๆ เป็นแบบไฟฟ้าเป็นออโต้นะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วให้มีชุดลำโพงให้นะคะ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะ ด้านในนะคะเบาะเป็นเบาะผ้าสวยๆพรีเมียมแบบนี้เลย เบาะใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะ ปรับได้หกทิศทางนะคะ มาดูซอกตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะน็อตทุกตัวไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอนโครงสร้างเดิมจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ Suzuki Ciaz คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อด้านในเลยนะ สำหรับพวงมาลัยนะคะ คันนี้ได้เป็นแบบสามก้านนะคะ เขาตกแต่งออกมาออกแนวสปอร์ตสปอร์ตดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็ได้แอร์แบ็กมาด้วยนะ ทุกอย่างนะคะยังสมบูรณ์แบบนะคะ พวงมาลัยตรงนี้ไม่มีร่องรอยขีดข่วนไม่มีขุยใด ๆ เลยนะ ใช้งานมาน้อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่วางของได้นิดนึงนะคะ สามารถวางเป็นกุญแจหรือว่าเป็นโทรศัพท์ได้นะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้านะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ และไม่มีร่องรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะ รถคันนี้แบบใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ นี่เลยคอนโซลสวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังด้านล่างตรงนี้นะ เก็บเอกสารคู่มือรถได้นะคะ นี่เลย ถือว่าห้องกว้างขวางมากเลยนะคะ ส่วนตัววิทยุนะคะได้เป็นเครื่องเล่นแบบ ซี ดี นะ แล้วก็ได้จอตรงนี้มองจะมีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ สามารถมองผลแสดงผลตรงนี้ได้นะคะ เวลาเราถอยหลังนะคะ จะมีกล้องหลังมาด้วย สามารถเล่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกตินะคะ ส่วนตัวแอร์นะได้เป็นแบบแมนนวลนะคะ งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะ แล้วก็ตัวมือเบรกนะคะ ตัวเบรกมือเนี่ยได้เป็นแบบมือยกนะ คอนโซลด้านกลางนี่เลย สามารถเก็บของได้นะคะ กว้างๆแบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถใช้งานคุ้มๆแบบนี้นะคะ เก๋แนะนำเลยนะ คันนี้ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ แล้วก็ราคาไม่สูงมากนะคะ ราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะคะ ท่านใดที่มองหาหรือสนใจรถนะ โทรสอบถามเก๋มาได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม ค่ะ เก๋ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะ เก๋จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันต่อเลยนะคะ มาชมกันต่อนะคะในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ห้องเครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบนะคะ หนึ่งจุดสองห้า ลิตรนะ และได้แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด แรงม้านะคะ เครื่องยนต์แห้งๆ สะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะคะ น็อตทุกตัวไม่มีขยับเขยื้อนเลยนะ บอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ สวยเดิมทุกอย่างนะคะ นี่เลย สวยๆ เดิมๆเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะว่ารถไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะสำหรับรถคันนี้นะ เป็นเจ้า Suzuki Ciaz นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เป็นรถปี สองพันสิบเก้า จดปี ยี่สิบ นะคะ ยังสวยๆ เดิมๆ คุ้มๆ แบบนี้เลย เลขไมล์แค่ สามหมื่น เองนะ กับราคาพิเศษพิเศษนะคะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครกำลังมองหารถใช้งาน
คุ้มแบบนี้นะคะ คันนี้สวยเดิมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ
เจ้า Suzuki Ciaz คันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบเก้า จดปี ยี่สิบ ราคาพิเศษมากๆเลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถไปใช้งานได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่สนใจรถคันนี้นะคะ สามารถโทรสอบถามเก๋มาได้นะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก แปด สาม นะคะ เก๋ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ และลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์เซ็นให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะ อยากได้แบบไหนสามารถโทรบอกเก๋ได้เลยนะ สามารถสอบถามเก๋ได้ทุกอย่างเลยนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปถัดไปนะคะ เก๋จะมารีวิวรถเก๋งสุดสวยสุดประหยัดคันไหนรุ่นไหนอีกนะ ฝากกดติดตามเก๋ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการรับชม ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ